ำจื่อสกุลแล้วก็มาจากโครงการไหนคะ
หันหน้าไปทางพูด
ได้หมดเลยค่ะ
อ๋อครับ ครับ ผมวีรพันธ์ จันต๊ะครับ เป็น หัวหน้าทีมวิจัยครับ โครงการขยายผล เกษตรกรรมยั่งยืน โดยใช้กระบวนการสหกรณ์อำเภอปางมะผ้าครับ
อ่าแล้วก็ทำหน้าที่อย่างในโครงการค่ะ
ตอนนี้ผมเป็นหัวหน้าทีมวิจัยครับ
แล้วก็โครงการที่ทำอยู่อะค่ะย่างเกี่ยวกับอะหยังของค่ะ
โครงการในขยายผล เกษตรกรรมยั่งยืนเนี่ยครับ คือตอนนี้นะครับเรา เรามาเพื่อเรามองเห็นปัญหาเกี่ยวกับไอ้ อ่า เกษตรกรรมยั่งยืนนะแล้วก็ กระบวนการทำงานโดย ปัญหาของการทำเกษตรกรรมที่ผ่านๆมาของอำเภอปางผ้านะครับ ที่ว่ามีการใช้สารเคมีเยอะนะครับ แล้วก็มี พืชเชิงเดี่ยวเข้ามา เข้ามาเยอะแยะนะครับ มาในพื้นที่ ทำให้ เกษตรกรเนี่ยมีการใช้ สารเคมีสูงนะครับ แล้วก็ ต้นทุนการผลิตก็สูงไปด้วยนะครับ และอีกประเด็นหนึ่ง จริงๆแล้วในพื้นที่เราก็ สามารถผลิต พืชเกษตรได้ได้หลายได้ได้หลายชนิดครับ ได้มากมาย แต่ว่าเราบ่มีการรวมกลุ่มในการ นำเสนอสินค้านะครับ สังเกตง่ายๆอย่างเช่น ปัจจุบันน่ะคนคนอำเภอปางผ้าเองก็ บริโภคสินค้าพืชเกษตรที่มาจากเชียงใหม่เนาะทั้งที่เราก็ผลิตได้นะครับ ผลิตได้ ทุกชุมชนอยู่แล้วนะครับ เขาก็เลยมาทำโจทย์วิจัยว่าเราควรสร้างกระบวนการ รวมกลุ่มของเกษตรกรเนาะ เพื่อที่เราจะใช้กระบวนการตรงนี้เป็นกลไกในการขับเคลื่อน เกษตรยั่งยืนของเรานะครับ คือมันมันเพื่อมันทะลุผ่านต่อไปก็เลย มีการตั้งเป็นกลุ่มสหกรณ์ขึ้นมานะครับ แต่ตอนนี้ก็ยัง ยังเป็นขั้นเริ่มอยู่นะครับเขาทำงานใช้การกระบวนการวิจัย อยู่ในสองสองสองต้องว่าสองขาเนาะในส่วนของเกษตรกรรมในส่วนของสมาชิกอันนี้ครับนี่อีกอย่างหนึ่งและในส่วนของสหกรณ์เนี่ยในส่วนโครงสร้างสหกรณ์ในส่วนของกรรมการเนี่ยก็ต้อง ดำเนินการไปไปด้วยกันไปพร้อมๆกันเพื่อให้ กระบวนการสหกรณ์เนี่ยสามารถเป็นกลไก ในการพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืนของอำเภอปางผ้า
ค่ะแล้วก็อ่าเคยซึ่งก่อนแล้วเคยทำอ่าการวิจัยมาก่อนก็ค่ะ
บ่เคยครับ
ซึ่งอันนี้เป็นครั้งแรกอะค่ะ
ครั้งแรกครับ
ก็ความภาคภูมิใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้อะค่ะ
คือ <coughs> ผมคิดว่างานงานวิจัยเนี่ยครับก็ มันสามารถอ่าเป็นห้องว่านะครับอ่า แก้ไขปัญหาให้กับชุมชนได้นะครับ
อ่าแล้วก็ อ่าก่อนหน้าเนี่ยค่ะก็คือได้ทำอะไรมาบ้างค่ะ
ก่อนหน้านี้ผมทำงานพัฒนาชุมชนเนาะเป็นพนักงานสายสังกัดกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ ตอนนี้เป็นไอ้ข้าราชการบำนาญ
แต่ว่าแล้วมาเดี๋ยวนี้ก็คือมาทำ อ่าการวิจัยอย่างเต็มตัวเลยเนาะค่ะ
ครับในช่วงช่วงงานงานวิจัยอันนี้นะครับกับกับมาทำเต็มตัวครับ
แล้วแผนต่อไปของโครงการนะคะจะยากอย่างต่อค่ะ
อืมในส่วนของผมนะครับ เราก็คงจะทำงานวิจัยนี่ในในเฟสนี้เนาะให้มัน ให้มันทะลุให้มันอันนี้นะครับซึ่งเขาก่อนแต่หน้าเขาก็ยังมองไม่เห็นอะไรอย่างเต้เนาะแต่จะทำในส่วนที่มันดีที่สุดก่อน
อ่าแล้วก็ฝากถึงคนที่ดูคลิปอะค่ะ เพราะว่าคลิปจะแพร่ไปเลย
ครับ ฝากถึง ทุกท่านนะครับที่ ดูอยู่นะคือว่า งานวิจัยเพื่อการพัฒนาเนี่ยมันมันมันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์อย่างยิ่งในทุกภาคส่วนนะครับตั้งแต่ ระดับเกษตรกรระดับชุมชนระดับ ประเทศนะครับอันนี้งานวิจัยเป็นเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็เป็นการพัฒนาคนไปด้วยนะครับครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ